ที่ต้องการจะเดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 21 นะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีกับเที่ยวกำหนดเวลา 10:18 น.นะครับวันนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 นะครับที่นั่งในชั้น 2 ปรับอากาศเต็มหมดทุกชั้นที่นั่งนะครับไม่สามารถจำหน่ายตั๋วให้ท่านผู้โดยสารได้นะครับสำคัญถึงท่านผู้โดยสารนะครับที่รอการโดยสารขบวน รถด่วนพิเศษขบวนที่ 21 นะครับรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานีกับเที่ยวกำหนดเวลา 10:18 น.นะครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 นะครับกำลังตรวจซ่อม สภาพเครื่องยนต์อยู่ที่สถานีนครราชสีมาอยู่นะครับยังไม่สามารถกำหนดเวลาล่าช้าได้ในขณะนี้นะครับทางสถานีชุมทางถนนจิระในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการเดินทางครั้งนี้ครับ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 ทำการตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดการจะถึงสถานีชุมทางถนนจิระในเวลาประมาณ 10:45 น.นะครับ ยืนชิดขอบชานชาลาที่ 3 หรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาด้วยครับขอบคุณครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 21 ปลายทางอุบลราชธานีมีตั๋วโดยสารที่ใช้ในการเดินทางนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ขณะนี้ทางสถานีชุมทางถนนจิระได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษที่ 21 ออกจากสถานีชุมทางถนนจิระจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีลำปลายมาศเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ